มาครับพี่น้อง มาวิ่งรอบบึงแก่นนครนะครับ วิวสวยมาก วิ่งสักรอบนะครับ แล้วก็จะไปเตะบอลต่อนะครับ เพราะว่าเรามีพุงน้อยๆแล้วนะครับเราต้องออกกำลังกายให้พุงลดแล้ว เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวไม่มี FC เดี๋ยวพี่ๆแม่ๆบ่มักดิเขาจะมาตุ้ยนุ่ยอยู่เฮ็ดได้ไหนบ่ได้ขายงานนอกดินี่ มาวิ่งคนเดียวครับ ไปกันต่อครับหนึ่งรอบบึงแก่นนคร
ก็ด้วยความรีบเมื่อเช้า ฟ้าวย่านแต่บ่ทันรถ ก็เลยลืมอ่านไลน์กลุ่ม ก็คือขี่ขี่รถออกไปแล้วอ่ะทุกคนคือขี่แก๊ปนั่งแก๊ปไปนะครับผม จนมาหอดเคิงทาง เอะใจเข้าไปอ่านไลน์กลุ่มถามพี่พี่ พี่วันนี้งานได้ไปไหมอ๋ออ้าวงานมันเลื่อนนี่ ไม่ได้อ่านในกลุ่มเหรอ โอ้ยข่อยสิเป็นลม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับกีตาร์เองก็อยากจะมาขอบพระคุณนะครับมาลัยกำลังใจนะครับตั้งแต่วันที่ยโสธรนะครับมาที่มหาสารคามเมื่อคืนนี้นะครับผมกีตาร์เองก็ขอขอบพระคุณแม่อุบลนะครับผมสำหรับกำลังใจมาลัยในงานเมื่อคืนนี้นะครับผมขอบคุณมัมอ้อหมวกเขียวนะครับผมจากงานที่สารคามเอ่อที่ยโสธรขออภัยครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณแม่กนกพรนะครับผม แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่แอนนามากๆนะครับผมแอดมินกีตาร์เองนะครับกีตาร์เองขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่คอยส่งมอบให้กันกับพวกเรานะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกในครั้งนี้นะครับกีตาร์เองก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนมากๆนะครับจากใจนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้หรือว่าจะมีการอัปเดตอะไรยังไงก็ฝากทุกๆคนติดตามนะครับในเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้กีตาร์ขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
กะว่ามาบ้านกะว่าจะมาสแต็กเฮียนกูได้นี่เนาะ
เอากระโจนทั่วเอิญหมูข่อยมาจะบอกว่านี่เราจะเนี่ยอาจจะมากินของแสบมากินของแสบเอียงอะไรเลย
เออพี่ก็ตื่นมาพี่ก็บอกว่ากินเขาวอยู่เฮียนเดี๋ยวมันถามมากินอยู่บ้าน
เออมาเรากับบ่มีอย่างไม่ได้โทรศัพท์จ้อยเลยเครื่องเดียวให้กินโทรศัพท์ดิ
เออ เราให้กิน
ปัดย่ำใส่เสียอีหยังก็บ่รู้ปัดย่ำเข้ามาเดี๋ยวโอ้ยแบบแหนบนมแบบเนี้ย
สันรู้ว่าซานดากออกคือมันมันเสื้อผ้าทุกคนแล้วก็ใส่แต่แนวโปโปอยู่สิเนาะ
จะเป็นบ่เลี้ยงได้เนาะ เมียนมือนั้นไปงานเอ๊ะจังซี่แหละ
น้องกล่องอยู่โจโกอยู่ว่าเตเอ้ย
เมียนแม่น กัน
มันมันอยากอายเขาเนี่ย
เออมาแล้วมาแล้ว
นะ
โอ้ป้าดโอ้อีหยังล่ะบัดนี้
เอานี่
เนี่ยเหรอ
ก่อนจะไปกินหมูกระทะกินส้มก่อนแซ่บบ่ลองมึงดู
อันนี้เป็นล็อกทองก่อนมาแล้ว
ลองท้องลองท้องเอาสิ
เอาเอาเอาอะไรเพิ่งดู
กินกินกินบอล
ใส่ใส่เพิ่งป้าติเกียร์
อืมอืมเลยปะ
อืม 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 อืมอร่อยอ่ะ
บ่มีอะไรเนี่ย
นะ
มีอะไรเนี่ย
บ่ต้องเตรียม
บ่มีหรอ
มันจะมาพ่อกินหยัง กล้าเอิญมากเนาะ
กี่ทีแห้ง
อ๋อก็ต้องหมูกระทะไปอยู่
บอกกินแล้วหมูกระทะกินนี่แหละ อยากกินอันนี้ไหม
อืม
ที่รักมะขามแช่อิ่มตอนนี้มีให้แค่ ห้าร้อยโลสุดท้ายหมดล็อตนี้ไม่มีของแล้วนะคะเพราะว่าหมดฤดูกาลมะขามแช่อิ่มแล้วเปิดรับออเดอร์ วันที่ยี่สิบหกนี้เราไปเอาสินค้าที่เพชรบูรณ์ไปกันหมดเลยนะคะที่เพชรบูรณ์เรามาเบิ่งกันว่าระวังพี่กีตาร์น้องบอลน้องอาร์ตเจนนี่ผู้ใดสิขายได้หลายก็กันมีให้แค่ห้าร้อยโลถุงละหนึ่งกิโลแบบมีเม็ดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทพริกเกลือฉ่ำๆถุงละสิบบาทสั่งจองออเดอร์มาได้เลยวันที่ยี่สิบหกนี้เราไปเอาของแล้วรีบมาจัดแพ็คส่งให้จัดได้เลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทมะขามแช่อิ่มค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยนี่กินอร่อยมากเลยพริก
ใครเคยกินแล้วรีวิวด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะสั่งได้เลยกี่โลก็สั่งมามีแค่ห้าร้อยโลสุดท้ายแล้วหมดหน้านี้ไม่มีมะขามแช่อิ่มให้ต้องรอปีหน้านะจ๊ะสั่งเลยค่ะ
มันสิมีกุ้ง มีปลาทูมีหมู หมูหยังหมูสับเนาะข้าวสิมาลวกกุ้งกับหมูสับก่อนนะคะพี่น้อง กุ้งก็สุกไว้นะคะคือ สุกแล้วครับพี่น้องเข้ากับเอากุ้งออกก่อนเลยครับ หอมหอมครับพี่น้องลวกหมูสับต่อด้วยครับ เสร็จแล้ว หอมหอมครับพี่น้องหอม เรียบร้อยครับปลาทูเสร็จแล้วครับ พี่น้องครับมาตำน้ำจิ้มครับนี่มีพริก มีกระเทียมผงชูรสครับพี่น้องอันนี้ผงชูรสครับ อันนี้น้ำตาลกับบักนาวครับพี่น้องเข้ามาใส่พริกก่อนนะครับพี่น้องเข้าต้องตำพริกก่อนสี่เม็ดพอนะครับพี่น้อง กระเทียมนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ขาดไม่ได้ครับถั่วตัดบางร้านอึ้มบอกว่ามีถั่วตัดนำครับ พี่น้องครับเข้ามาปรุงเลยนะครับพี่น้องน้ำหมึกน้ำครับ ชูรสครับ พอละ
คุณใส่หลายใช่ เฮียลง
มันเนี่ย น้ำตาลครับ น้ำปลาครับพี่น้อง เพราะนั้นมันเท่ากันนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องน้ำจิ้มเฮาเสร็จแล้วแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับจัดเรียงใส่ถาดนะครับพี่น้อง จัดเรียงสวยๆเหมือนในจานนี้ครับ
มาหอดกันได้กินข้าวเลยลูกไส้เฮ็ด เมี่ยงปลาทูไว้ถ่า คือเฮ็ดเป็นวะ ขอบคุณเลยล่ะเด้อให้ซิมไปเด้อ
ครับ นั่นนะเขา
กินหยังนี่อ๋อบ่บ่กินข้าวกินนี่ดีกว่าเอาล่ะกินบ่นี่
เอา บลาคอนั้นนะ
น้องกินบ่
ขนมปีนครับ
อ่ะอ่ะ
พี่น้องครับอันนี้เอฟซีให้ บักลามาอันนี้บักลาชอบกิน
ที่ นางพิตาเอามาฝากมาขึ้นไปร่ำอยู่ อยู
โอ้ย่
อัน
มาป้า
กุลัง
มาป้าไงมา
สารคาม ตาวัชรพงษ์เพิ่นเอาหมากหมาก
ป้า
หมากมันสะเพามัน เอาแกะเลยลูกแกะได้ปะ
แกได้
มาพี่น้องครับ
จุ๊บ
เหนียวเหนียวปลาทู
ป๊าป๊า มันแกะได้แต่มันเป็นรู
เออจกเอาละแกะเลย มันคำยัง อืมครับ
อืม
คือหาพักอันไหน พัก
ผักอีตู
ขนาด ของกวงมากินน้ำจิ้มแซ่บ มาแบบ
ครับ
แค่มือน่ะ
เขาเป็นคนไทยเขาตกใจก่อน
ไม่เงื่อนเพื่อสุขภาพ ที่ข้าน้ำจิ้มถั่วตัดมาครับมา อืม
อืมนะครับ
ครับครับ อืมก็ฮะ อื เยอะๆมาอีกคำหนึ่ง นี่กินได้เบิด
อืม
เมื่อนี้งานเลื่อน ก็เลยเดินทางกลับบ้าน ห้องก็หอบบ้างได้ให้ มาหาอะไรก็ให้ได้กินหาแล้ว
ง่ายนังวะ
อันมันเลื่อน งาน พระพันปีหลวงเพิ่น สวรรคต มาน้ำจิ้มทอดตับแซ่บๆครับ อืม มา
อืม
คำใหญ่เบาหยาบ เอาไปครับ มาพี่น้องกินน้ำกันนะครับเด้อ
ครับ
วันนี้วันพักผ่อนถือว่าพักผ่อนคุณเขาก็อะไรอัน เดี๋ยวคอยไปลุยงานต่อ
ตอนนั้นแบบว่าเป็นใคร
เมี่ยงปลาทูอืม อ่ะกินเยอะๆมาอีกคำหนึ่งพี่น้อง
หนัง นั่นบอก
ไม่อยากกินหลายจะอ้วน
เดินทางมาจากไกลคือบอกไว้จะเสร็จ
อันถ้ามาจะไก่เมื่อยเมื่อยเมื่อยอีหลีพี่น้อง ขาบดเน่าแห้ง เท่าที่หอด
หาเมื่อยบ่เมื่อย
มันก็อุตส่าห์อันอุตส่าห์ไปนอนนั่นเด้ ออกจากงานอยู่อันกุลังสารคามมันวางบาที่นี่ ก็เลย ขับรถออกจากกุลังว่าจะไปนอนไกลๆงาน ไกลๆงานเลยอีกบ่กิโลกะก็หอดงาน แต่ว่าก็โอเคกับมันก็เป็นทางทางที่เขาสามารถที่จะ ลวงมาได้ก็เลยขี่เขาย่างตลาดแล้วก็ ออกมา ร้อยเอฟ ก็เลยกลับมาบ้านพอดี มาพี่น้องน้ำจิ้มตัวตัดแสบๆเลยเอาปะ อืม
ป๊า
อืม
มาแบบวันพัฒนาศึกษาป้าป๋าคงบอกบังหลานั่งใจ
ครับ
นั่งหนานั่งกับคู่
อืม
ทู่สอนเข้า นั่งกับคู่ไป คู่รับ
อืม
มาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเลยพี่น้องมึงขอบคุณน้องเออ เดี๋ยวมากินผักเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า
อืมอืม อืม